วิธีการเคลื่อนย้ายเรือคายักด้วยตัวคนเดียวนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อย่างเรือคายักติดเครื่องปกติจะต้องถอดเครื่องแยกออกนะครับ แต่วันนี้ด้วยเหตุ ชุลมุนนะครับ ฉุกเฉินนะครับ คงจะต้องเคลื่อนย้ายแบบว่าไม่ต้องเอาเครื่องออกนะครับ ก็สามารถทำเองได้ง่าย ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราตั้งใจว่าจะขึ้นเย็นๆนะครับ ก็คือช่วงน้ำขึ้นพอดีนะครับ ถ้าน้ำขึ้นมานี่ตรงหาดเราจะเอาเรือขึ้นง่ายกว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับลูก ไปแก้งานมาแล้วเดี๋ยวมาทดสอบไปเลย สไลด์ โอเคพร้อมออกทริปแล้วครับ ลุยกัน ครับสวัสดี เช้าวันเสาร์นะครับพี่ๆวันนี้ก็เอา Big Fish หนึ่งศูนย์ห้านะครับ ติดกับเครื่องนะครับ ห้าแรงสองจังหวะนะครับ ไปวิ่ง test อีกรอบนะครับ สำหรับเรือคายักติดเครื่องนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องอธิบายว่า เป็นเรือที่ว่าเรา ดี ไอ วาย ครับ คือดัดแปลงเพื่อให้ไปได้ไกลขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้อง อยู่ที่พื้นฐานความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เชือก safety นะครับ ต้องเกาะไว้กับตัวตลอดนะครับ เชือกดึงสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เราจะต้องเหมือน กะระยะนะครับ ให้พอดีนะครับ เชือกดึงสตาร์ท ส่วนคันเกียร์นะครับ คันเกียร์นี่รอบนี้ก็แก้มาใหม่นะครับ จากการลองรอบที่แล้วนะครับ นะครับ เพราะว่าคันเกียร์รอบแรกนี่เห็นไหมฮะ พอเราเลี้ยวเนี่ยตอนนี้คันเกียร์จะไม่ล้างแล้วนะครับ คันเกียร์ก็คือจะวิ่งตามวิ่งตามเครื่องเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ไปเก็บ speed มาฝากครับผมฝนก็จะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวสายๆนี่คลื่นน่าจะเริ่มมีละโอเคครับไปกันครับ อันนี้เครื่องป้ายแดงเลยนะครับโป๊ะเดียวติดโอเคลุยกันครับ ลุยแล้วโทรศัพท์มาห้านะครับ มาทดสอบติดเครื่องห้าแรงนะครับ อันนี้ลมฝนก็จะมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเปิดโอกาสให้เราลองได้พักหนึ่งนะครับ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการสูญเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวลากเจ้าปลาไหลนะครับ ปลาไหลทองยังไม่มีเลยนะครับ โอเคครับ ทดสอบไปด้วยครับ ลากเหยื่อไปด้วยครับเผื่อได้กับข้าว โอเคลุยกันครับ อ่ะได้ระยะแล้วครับไป ข้างหน้านี่เป็นเรือยางทหารเรือนะครับเป็นเรือที่เฝ้าวังพันรอเจ็ดนะครับ ครับ ตรงหลังร้านผมนี่ก็จะมีเรือรบนะเมื่อก่อนจะมีอยู่สี่ลำนะครับตอนนี้เหลือลำเดียวแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ทหารเขาก็จะมาสับเปลี่ยนเวรกันนะครับ